อีกจุดหนึ่งเชียงรายวิกฤตมากๆเวียงป่าเป้าขอดู Facebook แรกก่อนสุรศักดิ์แก้วกิริยาคุณผู้ชมครับน้ำตัดถนนขาดที่บ้านแม่ปูนล่างเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายไหนดูบรรยากาศนี่คือภาพนิ่งจริงๆเขามีคลิปด้วยนะ เปิดเป็นคลิปสิทีมงาน นี่ฮะเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ ชมครับจุดนี้มีชุมชนอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หลังสะพานเชื่อมต่อแม่ปูนล่างเวียงป่าเป้าขาดคน สี่พันสองร้อย คนคือจุดที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าสะพานเชื่อมไม่ได้อาหารการกินจะเข้าลำบาก ล่าสุดเดี๋ยวให้ดูสถานการณ์เวียงป่าเป้าไล่มาเลยนะฮะก่อนจะไปดูภาพจริงเสียงจริงที่วันนี้คนข่าวตัวจริงนาริศจะไปพิสูจน์ให้ดูนี่คือเช้าหกโมงครึ่ง
ครับ
เวียงป่าเป้าถนนสายหลักเชียงรายเชียงใหม่ท่วมอย่างนี้ ยังไม่นับรวมบนเขา คุณผู้ชมอ่ะให้ดูถนนหลักก่อนนะฮะและนี่คือบนเขาปรากฏว่าตามหมู่บ้านบนเขาต่างๆคุณผู้ชมฮะที่เมื่อคืนนี้นาริศกำลังจะขึ้นไปขึ้นไม่ได้เพราะกิ่งไม้หักปิดถนนหนทางหมดวันนี้มีการอพยพคนจากด้านบนนะฮะ
ลำเลียงลงมาแล้วครับ หนึ่งลายครับนี่หนึ่งลาย อีกหนึ่งลายครับ คนท้องกำลังลงมาตอนนี้ลำเลียงมาแล้วพี่
ลงมาสู่ด้านล่างมีเสียงหน่อยใช่ไหมถ้ามีเปิดขึ้นมา
อ่ะพี่ช่วยรับหน่อยพี่ช่วยรับหน่อย
เปียสไลด์ได้นะครับ เอาวางแล้วสไลด์
ลงมาแล้วครับพี่ลงมาแล้ว มาโล่งเลยพี่มาโล่งมาที่โล่งเลย
คุณผู้ชมครับแต่ในขณะเดียวกันคุณอ้ำอธิชาติใช่ไหมดารานักแสดงไปถึงอีกเหมือนกัน
ครับ ใช่มี
นี่ต้องชื่นชมเขาเป็นคนช่วยเหลือพวกสัตว์สุนงสุนัขอะไรต่างๆคุณอ้ำอธิชาติไปเวียงป่าเป้าแล้ว
ครับ
อะไรที่มีน้ำใจช่วยเหลือกันอันนี้เห็นน้ำไหมฮะที่คุณอ้ำอธิชาติขับรถผ่าน มันเต็มไปหมดเลยก่อนจะไปดูภาพจริงเหลืออีกอันหนึ่งไอ้วันนี้เลยเหมือนกัน
อืม
เชียงรายตอนเช้าอันนี้ของคุณอ้ำอธิชาติเอาถัดมาฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือเห็นบอกว่าฝนตกหนักฮะแล้วบอกว่าระดับน้ำที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยประมาณร้อยมิลลิเมตรต่อวินาทีเนี่ยทำให้มวลน้ำมหาศาลเนี่ยหลากมาแบบนี้ฮะ
นี่ โอ้โห นี่คือของวันนี้
ตอนนี้ติดต่อโลกภายนอกไม่ได้เลยครับ
ใช่ฮะ
คือต้องเอาให้คุณผู้ชมฉายภาพตอนเช้าให้ดูเพราะเมื่อคืนนี้เราเข้าไม่ได้เลย
ครับ
เมื่อคืนทีมข่าวน้องนาริศเนี่ยพยายามจะเข้าเข้าให้ตายก็เข้าไม่ได้นะฮะไฟเฟยโดนตัดหมดคุณผู้ชมฮะ มันก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ต้องเข้าให้ได้ เพราะเชื่อว่ายังมีคนรออาหารรอการช่วยเหลืออีกจำนวนมากกลับมาตรงนี้ ใครช่วยผมจะต้องอ่านทั้งหมด อย่างน้อยๆก็ต้องชื่นชมพรรคประชาชน วันนี้ถึงจริงฮะ ไปดูเชียงรายจุดสำคัญก็คือบ้านห้วยหินลาดในจุดที่เมื่อคืนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกคุณผู้ชมดูภาพนี้ท่านอาจบอกอุ๊ยมันไม่ลำบากนี่หว่า เปิดคลิปตอนน้ำถล่มขึ้นมาเต็มจอก่อนใช่ไหมไอ้
ใช่คลิปเมื่อวานที่เรานำเสนอและเป็นคลิปที่ถูกแชร์เยอะมากบอกว่าเวียงป่าเป้ากำลังวิกฤตแล้วและบนดอยตรงจุดนี้ที่นฤทธิ์กำลังจะขึ้นเมื่อคืนแล้วเปิดรายงานสดไม่ได้นี่คลิปคลิปนี้ฮะ
เออ นี่ เปิดเสียงด้วยฮะ คุณผู้ชมนี่คือจุดที่ท่านอาจจะบอกเฮ้ยแล้วใครจะมา ต้องให้เครดิตสสพรรคประชาชนถากูลยะแสง ไปเหยียบถิ่นพื้นที่ที่เดือดร้อนแล้ว นี่นี่ภาพนี้จำได้ใช่ไหมที่หลายคนบอกเฮ้ยแล้วสภาพจริงมันเป็นยังไงเนี่ยทุกวันนี้
ครับ
เปิดภาพจริงขึ้นมาเทียบเคียงสิ
อืม
นริศนักข่าวของเราลุยป่าฝ่าเขาขึ้นไปจนถึงบ้านห้วยหินลาดในตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นจุดที่ถูกตัดขาดดินสไลด์
อืม
ภาพปัจจุบันครับ แล้ววันนี้นริศเนี่ยตอนเดินขึ้นไปต้องไล่เป็นสเต็ปก่อนนะฮะคือนริศบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยเราไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองเขามาตั้งกองเสบียงอาหารกับน้ำดื่มปากทางเข้าหมู่บ้านโดยต้องให้ชาวบ้านบนเขาลกดูดูอ่ะเปิดภาพเต็มๆแค่ตอนนริศเดินนริศบอกพี่มันเป็นเหวเอาบาลงแป๊บหนึ่งดูซ้ายมือคุณผู้ชมฮะ สิ่งหนึ่งผมชมนะพี่ทหาร
ครับ
ฝ่ายปกครองพรรคประชาชน จะย้ำตรงนี้แหละสสใครไปเอ่ยชมหมดแหละ มีบางคนบอกเอ้ยพรรคประชาชนไปไหมไปฮะแล้วสสเข้าไปลุยแบบนี้ด้วย นี่ บางจุดที่จะเข้าไปจุดที่วิกฤตที่สุดมันเป็นเหวฮะ วันนี้เห็นบอกความยากก็คือกองอำนวยการต้องตั้งแต่ไม่ใช่ในหมู่บ้าน
ครับ
เพราะหมู่บ้านถูกตัดขาดรถขึ้นไม่ได้เหมือนกับต้องมาตั้งปากซอยแต่ชาวบ้านเดินอีกสามกิโลลงมาเอาเสบียงนลิศนะฮะไม่ใช่ชาวเขานะฮะนักข่าวเราที่ขี้โคลนเต็มตัวเนี่ย
ครับ
นี่ หูลำบากมาก ถ้าท่านไม่ได้ไปเห็นตรงนั้นท่านจะนึกภาพไม่ออกวันนี้ทีมข่าวช่องแปดต้องไปให้ได้ พรรคประชาชนเดินลุยขี้โคลนอยู่
ครับ
ดูนลิศเดินนะฮะนลิศตามหลังนะฮะ จมฮะ นี่คือจะต้องเข้าไปในชุมชนที่ถูกตัดขาดไฟไม่มี แล้วก็เสบียงอาหารจะต้องเข้าไปให้ได้ นี่ ตอนที่เราไปถึงอ่าเดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่งหลังจากขนเสบียงเสร็จสสถากูลยะแสงจังหวัดเชียงรายเขตสามพรรคประชาชนคือคนรับผิดชอบเวียงป่าเป้าเอาเครื่องปั่นไฟไปช่วยชาวบ้าน
อืมใช่ฮะ
นี่ดีมากอันนี้ขอชมจากใจ ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามานั่งถามสสอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่ฮะ
มาก่อนแล้วมาก่อนถามด้วยซ้ำล่าสุดเอาเครื่องปั่นไฟไปช่วยสถานการณ์ณขนาดนี้ชาวบ้านร้อยกว่าคนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มีพี่ทหารเข้ามาเสริมอีกไม่ต้องไปสนใจพรรคไหนอะไรไงใครช่วยก็ต้องช่วยกันหมด เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณถากูลจากพรรคประชาชนย้ำว่าถ้าฝนตกลงมาชาวบ้านเขากลัวเขาจะลงไม่ได้อีกเลย
โอ้
ตอนนี้พี่ทหารก็เลยมาช่วยประเมินว่าเอ๊ะตรงไหนจะเปิดทางได้บ้างมีเสียงสสถากูลนะฮะลองฟังเสียงสัมภาษณ์นิดนึงฮะ
ครับจริงๆผมลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า standby ให้ทีมงานรอแล้วครับเพราะว่าเช็คระดับน้ำและมวลน้ำที่ ที่ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่มันตกมาจริงๆถือว่า ไม่เคยมีในรอบประวัติการฮะห้าสิบปี
แต่ว่าเวียงป่าเป้านี้ถือว่าหนักแล้ว
หนักหนักครับปีนี้หนักสุดครับแล้วก็จริงๆเวียงป่าเป้าก็ท่วมตลอดแต่ไม่หนักเท่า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 ปีนี้ครับปีนี้หนักจริงจริงๆห้วยหินลาดในเมื่อวานได้รับแจ้งมาก็แอบตกใจนะฮะว่าเป็นชุมชนที่ผมเพิ่งเข้ามาตอนไออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูในหมู่บ้านนะครับว่าในหมู่บ้านเสียหาย
คุณผู้ชมนี่คือเต็นท์อำนวยการที่นฤทธิ์คุยกับสส ถากูลใช่ไหม
ใช่ฮะสสถากูล
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องลุยเข้าไปอีกประมาณสามกิโลเอาเปิดภาพเต็มหน่อยฮะหลังจากนั้นเราเองเข้าไปในหมู่บ้านคุณผู้ชมฮะอีกสามกิโลโดยเราเดินเท้ากันอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นขอดูภาพด้านในเลยนะฮะแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นโรงเรียนที่โดนน้ำป่ากับขี้โคลนมันซัดถล่ม
โรงเรียนห้วยบ้านหินลาดในฮะซึ่งจุดนี้เห็นบอกว่าดินมันสไลด์ลงมาแล้วดินมันถล่มลงมาจนกระทั่งเห็นบอกว่าโรงเรียนเนี่ยเขาตั้งอยู่ติดกับเขา
เดี๋ยวให้ดูภาพหน่อย นี่ โอ้โหเละไปหมดเลยอะ
อืม
ภาพโรงเรียนได้ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
เอาบาลงสิฮะให้ดูเต็มเต็มจอ นี่คือทะเลโคลน
อืม
หน้าโรงเรียนเต็มไปด้วยทะเลโคลนเป็นจุดแรกที่รับผลกระทบหนักมาก ฝากบอกคนดู เราก็คงต้องช่วยอีกแล้วแหละแล้วผมเชื่อว่าคนดูช่องแปดยังไงก็จะช่วย
ครับ
ขอบคุณจริงๆนะผมไม่รู้จะใช้คำไหนคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเวลาเราเอาเงินคนดูไปช่วยเหลือเนี่ยในส่วนของโรงเรียนต่างๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าครูเขาว่าแต่ละโรงเรียนอ่ะผมพูดให้ฟังก็ได้เขายกมือไหว้แล้วยกมือไหว้อีก
อืม
ผมไม่ได้โทษหน่วยงานรัฐนะคุณผู้ชมรู้เปล่าว่าบางโรงเรียนตัดพ้อเข้ามาว่ากว่าจะได้งบซ่อมโรงเรียนอาจจะรอเป็นปี
อืม
บางโรงเรียนพินาศย่อยยับได้งบสองแสนให้ตายก็ไม่พอฮะเราไปเห็นหน้างานนี่มันต้องแบบเป็นล้าน
ครับ
เขายกมือไหว้ผมไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวครูเขาจะลำบากใจบางโรงเรียนถึงขนาดบอกเลยว่าช่วยหน่อยได้ไหม งบไม่มา
อืม
ถ้าคนดูพอจะช่วยได้ผมก็เลยรับปากบางโรงเรียนไปว่าผมเชื่อว่าคนดูจะให้ แล้วเขาก็ให้จริงๆแล้วนี่คือพื้นที่ใหม่อีกที่เราไปเจอด้วยตาเละเทะไปหมดโรงเรียนถูกตัดขาดเพราะน้ำท่อนซุงพัดพาบ้านเห็นบอกว่าโรงเรียนเนี่ยหายวับไปเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
มันจะมีนฤทธิ์เขาพาไปดูจุดที่ชาวบ้านถ่ายคลิปแล้วเป็นไวรัลมันคือจุดในคลิปที่น้ำมันซัดเข้ามาใช่ไหมไอ้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดเทียบกับคลิปหน่อย
ใช่ใช่ แถวแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านพอดีฮะเนี่ยแถวแถวบริเวณนี้แหละก็คือถนนของชุมชนใช่ฮะเนี่ยตรงเนี้ยที่น้ำมันหลากไปเนี่ยแล้วก็พุ่งตรงลงไปข้างล่างตรงจุดนี้เลยฮะเบื้องต้นตอนเราลงพื้นที่ไปวันนี้ก็คือมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่ระแวกนี้ตามคลิปนะฮะประมาณสักสิบหลังที่ได้รับความเสียหายซึ่งตรงนี้เองเนี่ยยังคงมีเขาเรียกพวกต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็พวกกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยพวกเศษขยะต่างๆยังมากองอยู่แล้วนี่คุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายเมื่อกี้เนี้ยมันจะเห็นพวกแนวดินสไลด์ที่ลงจากภูเขามาฮะแล้วบ้านของพี่น้องประชาชนชาวบ้านเองเขาบอกว่าก็เดือดร้อนมากๆเพราะน้ำมันไปแล้วก็ตามแต่ว่าความเสียหายมันยังคงอยู่
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ ล่าสุดเราได้คุยกับชาวบ้านที่น้ำพะพังบ้านไปทั้งหลัง นางล่าเหล็กโพบอกกับเราเนี่ยนะครับว่าอพยพไม่ทันเลยแม้พยายามจะเก็บข้าวของแล้วแต่เสียหายทั้งหลังทั้งหลังเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายปีแล้วก็ห่างหายไปนานมากไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นมาวันนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดขออาหารการกินนี่เอาเปิดภาพเต็มๆที่นาริเขาเดินหน่อยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอาหารเนี่ยวันนี้ยังเข้าไปไม่ถึง
ครับ
ก็มีบางส่วนที่สสทหารกับกรมการปกครองเอาเข้าไปช่วยเบื้องต้น
อืม
พินาศหมดนะฮะดูท่อนไม้ ท่อนไม้ใช่ไหมนี่ไม้ตัดหรือไม้อะไรฮะทำไมเหลี่ยมขนาดนี้ ไหนอบาลงซิทีมงานอบาลงก่อนกลับไปที่ท่อนไม้เมื่อกี้หน่อยสิทำไมมาเป็นแท่งเลยหรือเป็นเสาบ้าน ไหนฟังเสียงชาวบ้านหน่อยคุณล่าฮะ
มีการประกาศก่อนแล้วว่าให้รีบเก็บของ
เออ มีประกาศแต่ว่า
เออ ครับ
นึกว่าไม่ไม่ถืออย่างนี้
นึกว่าจะไม่แรงขนาดนี้
<laughs> ไม่เลยอย่างนี้
อืม
แล้วก็ ดูก็แรงมาแล้วก็น้ำก็ไหลก็ไม้ก็ล้มแล้วก็กลัวแล้วก็
ครับ ซัดบ้านป้าหมดเลย
หนีไปเออบ้าป้า
อืม
และบ้าของพี่ชายก็
ครับ ข้าวของเสียหายหมดเลยของ
<laughs> เออข้าเออข้าของนี่อันนี้เสียบ้านดีมาก
อืม
มีข้อช่วยกิจที่เรือครัว
ครับ อืม
เรือครัวอยู่นี้
คุณผู้ชมครับยังไม่หมดนะฮะเพราะว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ยวันนี้เห็นบอกว่าโอ้นี่ผมลืมเล่าเลยที่เชียงใหม่
อืม
บ้านถล่มไปกับน้ำทั้งหลังผมฝากให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนจะจบคุณผู้ชมครับท่านอ้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
ท่านก็มาที่จังหวัดเชียงรายเหมือนกันเป็นยังไงไอ้
ท่านอ้นวัชเรศรนะมีการลงพื้นที่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายมีการลงโพสต์ Facebook ส่วนตัวของท่านเอาไว้นะฮะระบุบอกว่าถึงน้ำจะลดลงแล้วแต่พี่น้องชาวเชียงรายยังลำบากกันอยู่ซึ่งนี่เป็นภาพตอนที่เหมือนท่านอ้นลงพื้นที่แล้วก็ถ่ายทีมงานถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์เนี่ยฮะมีการเข้าไปคุยกับคนที่ประสบภัยไปดูความเสียหายไปดูซากปลักหักพังที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำมันลดลงไปแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับทุกส่วนต้องช่วยกัน